ที่ว่าถือว่ามี เอฟ ซี เอ่อก็ถือว่าให้ความสนใจอยู่ได้เนาะ
แม่นๆๆเออ
เพราะ เอฟ ซี ก็เพิ่นเบิ่งติดตามเบิ่งอยู่เด้
เราก็เลยได้พากันขึ้นมามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนสิมาก็แวะหาสาวแต๋วนำแน่พี่น้องเอ้ย
แต่ก่อน ล้างมือก่อนพี่น้องเนาะ
ว่าซะ แวะหาสาวแต๋วนำก็เลย ขึ้นมาหาสาวอ้วนเลยว่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
มันทางเส้นเดียวกันอยู่เด้อ
แม่นเป็นทางเส้นเดียวกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเลยขึ้นมา
แต่ว่าตัวนี้น่ะอยากอยากไกลกว่า
เลยบ้านสาวแต๋วขึ้นมาซะพี่น้องเอ้ย
มันมันบ่ไกลมันบ่ไกลเฮาเด้
นี่ทางเฮาก็
ฮะ
ก่อนจะขึ้นเข้าไปหาทาง ทางสาวอ้วนเฮาก็แวะกินข้าวกินน้ำก่อน เริ่มสิบ่ไหวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวแต่เช้าแต่เช้าเลย อ่าโอเคเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ ตัดภาพมาพี่น้องเอ้ย อันหลังจากมาแต่หาสาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาพี่พี่น้องบัดนี้บ้านนาแพกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มากับแวะหาสาวแต๋วนำแน่พี่น้องเอ้ยทางบ้านนาเองกันเนาะ วันนี้ก็คือได้ขึ้นมา เลยดวงเวลา ดวงขึ้นมาเลยพี่น้องเนาะแวะหาสาวแต๋วแล้วก็ดวงขึ้นมาบ้านนาแพกพี่น้องเอ้ย มาหาสาวอ้วนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นนะกับ พี่น้องเนาะมานี่ก็ก่อนอื่นก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนา Studio คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวนาเองก็ได้มา หาทางสาวอ้วนพี่น้องแล้วก็สาวแต๋วนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาหาสาวแต๋วซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยขึ้นมาหาสาวอ้วนนำเลยพี่น้องเอ้ย มานำกันสองคนคือเก่าพี่น้องเนาะกับบ่าวคำเพิ่น บ่าวคำ Studio เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเข้าไปหาทางสาวอ้วนเพิ่นก็ แวะกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยทางบ่าวนาบ่าวคำก็เนาะ เริ่มสิบ่ไหวแล้ว ท้องก็เริ่มห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าพุทางบ่าวคำเพิ่น มากับนำกันสองคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพี่น้องรถจักรเนาะ มานำกันสองคนคือเก่าสบายดีเด้อทางบ่าวคำเด้อเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ อ
อ่า
เจ้าจะเชื่อเรื่องพญานาคบ่
<laughs> อ๋อพญานาคขึ้นแล้วพี่น้องเนาะอากาศ
แสดงว่ามันเริ่มหนาวอีกแล้วบ่
<laughs>
คือว่ากำลังย่องว่า
อากาศคือว่าร้อนอยู่พี่น้องเนาะยังมีเกล็ดพญานาคอยู่ว่าซั่นโอ้ยมันยังได้กินมานี่เนาะบ่คำเว้ย มืดคือมืดเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่นะซื้อปิ้งนกกระทาบ่พี่น้องแม่นปิ้งนกกระทาบ่
ฮะ แม่นบ่แม่นบ่
นั่งใช้นั่งใช้
เอาจากสีลมๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่บางรถนี่ก็ได้
เขาก็นั่งอยู่ห่มไม้พี่น้องเอ้ย ทางไหนได้แจ้งเนาะ นั่งเอาเนาะมาครับ
ปกติก็ต้องอะไรพูดกิน
ฮะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะวันนี้แหละได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้บ่ มา
อ่ะเบิ่งส้มไปน้ำกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
พากัน เดินทางอันมาพี่เด้อพี่น้องเลยเนาะอยู่บ้านโอ้ลมดีเนาะ
อืม อืมลมพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาบ้านอัน สาวอ้วนเพิ่นพี่น้องเลย
อืม
เมื่อวานนี่ก็มาแล้วก็เห็นทาง เอฟ ซี เพิ่น
เม่นกันเข้ามา
มิ่งกันเข้ามา
แม่นมื้อนี้เป็นมื้อที่สองว่าซั่นซะ
เป็นมื้อที่สองพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่เป็นมื้อ
อืม
อ่าทำอิฐทำบ่
แม่นๆๆ
อ่าที่ว่าถือว่ามี เอฟ ซี อ่าก็ถือว่าให้ความสนใจอยู่ได้เนาะ
แม่นๆๆ
ว่า เอฟ ซี ก็เพิ่นเบิ่งติดตามเบิ่งอยู่เด้
อืม เราก็เลยได้พากันขึ้นมามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนสิมาก็แวะหาสาวแต๋วนำแน่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก่อน ล้างมือก่อนพี่น้องเนาะ
ว่าซั่น แวะหาสาวแต๋วนำ ก็เลย ขึ้นมาหาสาวอ้วนเลยว่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
มันทางเส้นเดียวกันอยู่เด้อ
แม่นเป็นทางเส้นเดียวกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเลยขึ้นมา
แต่ว่าตัวนี้น่ะอยากอยากไกลกว่า
เลยบ้านสาวแต๋วขึ้นมาซะพี่น้องเอ้ย
มันมันบ่ไกลมันบ่ไกลเฮาดอก
นี่ทางเฮาก็
ฮะ
ก่อนจะขึ้นเข้าไปหาทาง ทางสาวอ้วนเฮาก็แวะกินข้าวกินน้ำก่อน เริ่มสิบ่ไหวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวแต่เช้าแต่เช้าหลาย มันเลยอยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ โอ้ลมจับนี่เนาะ
เจียวอีกเด้อพี่น้อง ปิ้งนกกระทาบ่หรือว่าปิ้งไก่ นกกระทาเลยเนาะ
มันเป็นไก่น้อยบ่
หึ
มันเป็นไก่น้อยบ่
บ่แม่นนะปิ้งไก่น้อยเนี่ยนกกระทาแท้
อ่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อืม
อันนี้ก็มาพบมาพ้อเฮาสองคนคือเก่าพี่น้องคือเก่าคือเดิม
เอาเที่ยงพี่น้องนะ
บ่าวนากับบ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออจ้ะ
นี่มากันสองคนว่าซั่นติ
แม่นมานำกันสองคนอ่าได้อยู่บ่เนาะ
เห็นอยู่บ่ชัดเจนอยู่บ่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะได้อยู่
มาอยู่บ่นั่ง
เสียงก็อยากเบาๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไมค์บ่มีเนาะ
ลมมันสิแฮงกระทาแล้ว
แม่นๆๆก่อนสิกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะเออก็สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
ยังบ่ได้ยินพู้นแหล้ว แม่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ
อืม
ปิ้งนกมื้อนี้ก็ขออนุญาตย่างมือก่อนเด้อบัดนี้
อ่า นี่แหละพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันก็คือทาง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละ พากัน อ่าแล่นไปหาถ่ายคลิปบ่อนหั้นบ่อนนี้แน่พี่น้องเนาะบ่อนใดที่ว่ามัน อ่า นั่นเราก็ไป นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ไปก็บ่มีคลิปลงให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
แม่น
ต้องไปคุมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะใจมักแน่ก็คือว่านั่นแหละ
แม่น แต่มักไปแน่พี่น้องถ้าบ่มักไปก็บ่ได้แน่
คิดว่าบ่มักไปก็คือว่าแหละติ
แม่นผมมักไปพี่น้อง
อืมฟังใส่ถุงยางไม่ใช่เขาก็ยังเนาะอืม
ซื้อ ซื้อปิ้งนกพี่น้องเนาะคนละโต
อืม
สองโตสามสิบพัน
อิ่มแล้วกินก็ได้
แม่นๆแล้วก็ซื้อข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะสิบพัน แล้วก็เพิ่นแถมแจ่วมานำแม่ค้าเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ที่ว่าสิเอาสามพันแม่นบ่เบิดเนาะ
อืมอ๋อสิบพันนี่ก็ปานใดอยู่
ข้อยคิดว่าเพิ่นบ่ขาย นั่น
พี่น้องเอา แกะเลยเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะมากินข้าวนำกัน
ทหารคือเลาะแท้บ่บัดนี้เนาะ
แม่นๆมีทหารพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเนาะ
พอทางเข้ามาก็เห็น
ซื้ออยู่ตลาดดงเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ทหาร
นกกระทาบ่แม่นไก่น้อย
เจ้าจะกินเด้อนะคนอยู่อยู่นี่
เห็นแล้ว
มันหนักกว่า โอ้ มันหนักกว่าเมาซ่าอีกเด้เขา
แม่นแม่นเนาะ
มันก็จะเกยกุยนะ
อืม เอาพี่น้องนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเที่ยง จังมุงเลย <coughs> ฮอดได้บ่ายเนาะ
อืม
ไหนเดือน เนาะโอเคครับ
แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเนาะกินนกกระทา คือไก่น้อยอยู่ อ๋อแต่บ่แม่นเนาะ
ทำไมเนาะกินกับข้าว
แม่นนกขุมบ่
โอ้ยนกคุณบ่ปานนี้ดอก <coughs> เปิดลมได้พี่น้องเนาะ เป็นมื้อที่สอง ที่เราได้ขึ้นมาหา สาวอ้วน เมื่อวานนี่น่ะ ปะบอกคำว่าส่วนส่วนหน่อย ที่บ่ค่อยเห็นผัวเราปานใดดอกเนาะ
แม่น
วานนี่เห็นจับกล้องบ่ทันพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าหยังดอกอยากถ่ายผัวเราคือแบบ อ่า อยากให้อยู่นำกันหั้นนะพี่น้องเนาะถ่ายพอได้ปากได้เว้านำกันแหน่
แม่น แต่ว่าว่านี่บ่พ้อผัวเพิ่นพี่น้องเนาะ
จับผ้าย่างเข้าป่าพู้นจักเราไปตัดไม้เฮ็ดอิหยังแหละ
แม่น
ตู้
เฮ็ดตู้ใส่
ถ้วย
ไว้ถ้วยจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็แบบมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
มาฮอดมาถึงบ้านสาวอ้วนแล้วแต่เราแวะกินข้าวอันข้างทางหั้นนะ
เบิดเติมพลังก่อน
ยังบ่มีแรงไปเว้านำสาวอ้วนนะพี่น้องเอ้ย
เอ้ย มันเนาะเนาะ
อืม มันทาน้ำมันนำมาจัก
มันเนาะ
สองมื้อสองมื้อนี้อากาศธรรมดาเนาะ
ธรรมดาอยู่
อืม
คือไปง่ายมากง่าย คันหนาวอันนี้ก็ ร้อนกับหนาวจักสิเอาหยัง
เอาหนาว
หนาวไปไสก็ยากแหล้ว
เพราะว่ามันบ่เมื่อยเฮ็ดเวียกอิหยังก็บ่เมื่อยหั้นนะ
บ่เมื่อยบ่ อืม
คันร้อนมันสิเมื่อย
ร้อนที่ใดก็มัน
เวลาเราอยากกินอยากน้ำอยากข้าวหยังก็เมื่อยพี่น้องเนาะมันร้อนนะ
อืม ไปบ้านเนาะ
อืม แนวนั้นนะ
อืม มันปิ้งมือแข็ง
หึ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนเนาะเนาะ โอ้ข้อยกินได้ก่อนคุยมันจะว่าเมาข้อย
อ๋อ
ข้อยกินเลย
ดี จากที่ว่าเรานั่งไปนี่ก็มันบ่บ่ไกลกันกับเรือนตาต้าปานใด
แม่นใกล้บ้านสาวต้าได้เนาะพี่น้องเนาะ
ตาต้าบ่าวหนุ่มเพิ่น
อืม ทางบ่าวต้าเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเฮ็ดอันระเบียงให้ทางสาวต้าจังเนาะ
ระเบียงเนาะ เออ
เคยได้ยินเมื่อวานว่าทางสาวต้าเพิ่นก็มีข่าวดีกันได
ระเบียง
อืม
ระเบียงเรือนตาต้า
ข่าวดีทาง บ่าวต้าเพิ่น
อืม
ใหญ่เพิ่น เฮ็ดระเบียงเฮ็ดข้าวตากผ้าให้
อืม ก็เข้าขากันแบบ อืม
ระเบียงเลย
ระเบียงกั้นหน้าเรือนนะ
อืม
มันบ่คือนะ
ระเบียงหน้าบ้านเนาะ
อืม จักเทื่อจะมาบ้านอืม สามเทื่อบ่
เทื่อที่สามนี่เนาะ
อืม
มันเนาะลูกกะ
อืมมัน
อืมโถ่
จบจากนี้ก็แม่นสิพากันกลับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมจบจากสาวอ้วนก่อน
อืมจบจากอ้วนสะอ้วนนั่นแหละ
อืม
<laughs> จบจากสะอ้วนสิพากันกลับพากันเมือ
อืม
เพื่อฮอดเรือนจะว่าสิค่ำบ่จ๊ะ
แม่นอยู่
เนาะ
อืม ไกลพอสมควรนะพี่น้องเนาะบ้านบ่าวนากับบ้านบ่าวคำก็
ครับอา อืมไกลอยู่
บ้านบ่าวคำมาอยู่คนละบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อืมส่วนเมือ
เออบ้านเมียซะ บ้านเมียเพิ่นไกลอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
บัดว่าอยู่บ้านโคกอัน
วันเกิดมัน
อืม เพิ่นมาบ้านโคกแล้วก็มาบ้านเมียอีก
อืม
ไกลพอสมควร
ว่าแต่แต่ละมื้อต้องเอารถไปปะเรือนพ่อแม่หั้นนะ
อืม
เข้า
อืม
มันเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่น เนาะ
อืม
ช่วงนี้ ช่วงนั้น อิหยังแหละ มันจะจันทร์ร้อนฮ้อน เนาะ
อืม
<coughs> อยู่ซื่อ
จักหน่อยก็สิซื้อตังมานำเด้อพี่น้องเนาะ
เว้ย
ซื้อผ้ามานำพอได้ตัดไม้ติมจันทน์
ตำแจ่วพร้อม
อืม
ตำแจ่ว มะม่วงมันบูดซ้ำบัดนี้โอ้ยก้อย
อืม ตำแมงจั่นใส่หมากม่วงเนาะ
อ่า
อืม
เป็นหยังมะม่วงปีนี้ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิ จับหรือว่าบ่จับ เพราะว่าฝนยังบ่ค่อยตกเด้ช่วง ตั้งแต่วิทย์บุญมาแล้วฝนบ่เห็นตกเทื่อ
แม่นๆ ถ้ามันเป็นนี่เป็นหลายเนาะ
อืมบ่หลาย ให้เป็นมาหมังใหม่เป็นไรแล้ว <coughs> คนที่ดี
อืม
แม่นบ่
จะแม่นจักเนาะ
อืม
ที่เห็นสาวแต๋วเว้าอยู่มื้อน่ะพี่น้องเนาะ
มักไฟมันเงี้ยว่ะ
อืม เพิ่นว่าปีนี้หมากไม้อัน จับเป็นลายนี่ผลดีปีนี้เพิ่นว่าเนาะ
อืม
นี่ก็บ่
นั่นดีท้ายปีข่อยบ่
จะเพิ่นไปในตำราไว้แต่ไสพี่น้องเนาะ
อืม ความเชื่อของคนโบราณ
แม่น อาจสิเป็นอืม
บางคนก็เบิ่งนำหางแล่นก็มี
อืม
บางคนก็เบิ่งนำหางแล่นบางคนก็ เว้า
หางกระรอกบ่ ถ้าเป็นพวกนาก็ผลดีบ่
แม่นบ่
อืม
บ่หางแล่นเด้
อืม
หางแล่นที่ว่าอันนี้บ้านเจ้าบ่ฮู้
เป็นจั่งใด
อ้าวคือปลอมเลยแต่ว่ามันใหญ่น่ะแล่นเด้
อืม
อืม ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยังแหละ คือกันบ่ คือว่าแมวตะกั่วบ่แมว แมงตะกั่ว
อิหยังตะกั่ว อ่าพี่น้องว่ากันไปเนาะ
อืม
กินข้าวไปนำคุยกันไปนำพี่น้อง
อืม อืม
กินข้าวได้ก็พุ่นน่ะพี่น้องเนาะพาเอฟซีเข้าไป
เดินทางไปต่อ
ทางสาวอ้วนเพิ่น มื้อนี้พ่อครัวเพิ่นอันเพื่อครัวสาวอ้วนใครอยู่มื้อนี้เนาะเนาะ
เนี่ยเราบ่อยู่หรอก จากที่ได้ยินแล้ว <coughs> จากที่ได้ยินมาเนี่ยภาษาอุ่นแล้วว่า บ่บ่มักคนหลายนะ
อืม
ภาษาจะบอกว่า
อืม
บ่มักคนหลาย
อืม
ให้คนมาเฮือนเดี๋ยวโอ้ยหาทางไปแล้ว บ่รู้ว่าเราเป็นคนแบบใด
อืม ยังบ่เคยพ้อเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มาเทื่อแรกมาเมื่อวานนี่เนาะ มาหาสาวอ้วนเกี่ยวเพิ่นสิอ้วนสมชื่อ
เออใจอีดิ
อืม อ้วนแต่ชื่อพี่น้องเนาะ
อืม
อิ่มแล้วบ่
กินเพื่อน กินนกดิน กี่คันว่าลูก แบบบ่มักคนหลายข้อยผู้หนึ่ง ว่าไปตลาดตะลีนี่ก็ ย่างไปนี่คือแบบเหือ สัตว์ออกเลยบ่นะ
อืม
เก่งๆไว้หนึ่งอายสิเด้ โอ้คนอื่นลูก
โลกคนหลาย
<laughs> ลูกว่าคนหลายติ
อืม
<coughs> เพราะว่าไปผู้อยู่ไสก็ตามไปบุญไปชิน
โอ้ย
โอ้
โอ๊บ
ย
พี่น้องเอ้ยเนาะลม เออ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นไร
โอ้ยลมซับพี่น้องกันเนาะ
<laughs> ยังนั่นอยู่บ่
อืม
ลมพัดเลย
ลมพัด กล้องล่มพี่น้องเนาะ ถือว่าลมแห้งพี่น้องมันนี่จ้ะ อืม
ขากล้องมันเบานะ
อืม ตั้งกระเบียกอยู่นะพี่น้องเนาะ อืม อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ กินนี่ไปโจ้กล้องพี่น้องเลยป้าชิโต ลมพัดกล้อง พี่น้องเลยเนาะ <laughs> ดุดตะพุตะพือพี่น้องเลย เออก่อนอื่นก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ นั่งกินข้าวอยู่ดีๆบัดลมพัดตีกล้องล่มเลยพี่น้องเลยเนาะ
มากินนกให้มันเบิดก่อนเฮา
แม่น
พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ
แม่น กินนกให้เบิดก่อนพี่น้องเนาะว่าสิกินเบิดแบบลมพัดกล้อง ล่มพี่น้องเลย
อืม
เป็นไรเห็นหน้าก็เลยพี่น้อง
เห็นอยู่บ่
อ๋อเห็นหน้า
ฮะ
กล้องก็ยังสั่นทั่วเทียแล้วปั่นเนาะ
อ่า
ลมพัดกล้องรุดครับ ขากล้องเบาพี่น้องเลยขากล้องเบาคำเพิ่น
อ่า
เพิ่นเอาให้ยืม ให้ใช้ว่าซั่นเนาะ
ใช่แล้วแหล้ว
อืมให้ใช้พี่น้องเนาะ
คนละขา
หลังจากขากล้องหัก ตั้งแต่เมื่อเคยสั่งแก้ว
ไปสิว่าสะแก้วบ่มื้อ
<laughs> มาสั่งแก้วขากล้องหัก
เริ่มร้อนแล้วเนาะ อืม
แซ่บบ่
แซ่บเนาะ ลูกก็พอเนาะ
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮามา อ่ามีแต่กลายไปก็บีบแตรทักทายเพิ่น เนาะ
บ่ตาเพิ่นก็มาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิอันแต่สิบีบแต่เพิ่น
อ่า
แต่ทักทายเพิ่นพี่น้องเนาะสิกลายไปเลย กลายดวงไปหาเพิ่นสะอ้วนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำมันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่
ก็เป็นทางมันครับ จะมีบุญก็
มีบุญบ่ มาจะเขาไปจับคนดิ
อืม ได้เสียง
นี่เลย นี่เลย
เมื่อหรอ
สาวบุญได้ สาวบุญได้ก็สาวนวลพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาคือกัน อ่าพี่น้องเนาะอืมใช่ฮะ
สว่าง
สว่างบ่ เอออ่ะพี่น้องพี่น้องเอ้ยจักสิ โอ้เพื่อนสาวตาบ่าวนุ่มพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดระเบียงอยู่เฮานั่งกินข้าวก็ บ่ไกลกันปานใดพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า
ไกลบ่ไกลพวกไกลตก
อืม สิเข้าไปหาทางสาวอ้วนเลยพี่น้องเนาะหลังจากกินอิ่มแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เองครับ ทางบ่าวนาเองคือสิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอฟซี
แม่นพี่น้องเนาะ
เนาะ ก็บอกคำเพิ่นนำ
จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจก็ฝากติดตามรับชมเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ แม่นฝากเข้ามา กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ กดได้ให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
เอามาชมแล้วก็อย่าพลาดกดข้ามโฆษณาเนาะ
เอ้ย แม่น แม่นอย่าพาเขาทำโฆษณาเนาะนี่ก็ทางบ่าวนาเองก็ได้เข้าไปหาทางสาวอ้วนกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีไปไปหาทางสาวอ้วนเพิ่นกันพี่น้องไอ้บัดนี้ก็ได้
ไป